สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็มี FC มานะคะ <coughs> กำลังไปอยู่ค่ะ FC ว่าสวัสดีค่ะ FC จะเอาไหนคะจะเอาใบสีใช่ไหมคะจ้าเอากี่
ครับป้าคำสาย
สวัสดีค่ะ เอากี่อันคะ
สี่ครับสี่ชุด
อ๋อสี่บายสีอันนี้ชุดเล็กหรือชุดใหญ่เนาะ ชุดโอ้บายสีอยู่ตรงนี้
พาพ่อมา พาพ่อมานี่ พ่อแอลมา
จะให้เท้าไหว้ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
หรือไหว้เอง
ครับ
จ้า9 ดอกเด้อค่ะ
ครับ
จะให้ก้าวหน้า
แต่รถจอดเขาเลย ปัด
ลงเฟซกับ เดี๋ยวนะคะดีเย็นเนี่ย เดี๋ยวเอาที่สดๆ
สองอันสดๆสวยๆ
ไม่เด็ดเอาตัวนี้เอาตัวนี้
โอ้เอามือเด็ก
เออ
อันนี้ให้คนแก่ก็ได้
ให้คนแก่
ไม่แม่เขาเขียนให้อยู่
เอออยากให้ยายเปลี่ยน
มันเป็นอะไรคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นสีเหลือง
โอ้สีเหลืองนี่เงินค่ะ
ถ้านั้นก็เปลี่ยนได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เงินก็ทอง
เงินกับทองจ้ะ
เงินเอามานี่
ก็
เงินนี่เอามานี่
เดี๋ยว ก็ <coughs> เดี๋ยวนะคะพนมมือเอา สาธุสาธุนะคะ ท่านปู่ปาริจิตนาคราช ท่านปู่ยศวรรณแม่โสมพีโสดาเจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย16 ชั้นฟ้า15 ชั้นดิน14 เมืองบาดาลแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นหญ้าแผ่นฟ้าพระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลก เอ่ยชื่อทุกคนในใจก็ได้นะคะ สาธุสาธุนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่บูชาบายสีนี้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้มีโชคมีลาภหันซ้ายขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านเด้อขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างของเขาหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวล ให้เงินเข้าเหมือนห่าฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน ให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ครอบครัวของเขาที่เขาเอ่ยชื่อแล้ว ครอบครัวของเขาขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป ขอให้นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสน แกงแขนไปมาขอให้ได้เงินล้านคานเข้ากระเป๋า ทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไปด้วยเถินสาธุสาธุ อันนี้เงินนี้ถ้ามาคนเดียวก็เหยาะได้เด้อค่ะ ถ้าไม่เห็นป้าคำใสก็ขอพรเพื่อนแล้วก็ อยากได้อะไรบะบนอะไรก็ บะได้บอกชื่อเพื่อนค่ะ
ขอบคุณมากมาก
จ้าก็ขอให้เจริญเจริญนะคะ ขอให้ เดินทางปลอดภัยทั้งขาไปขากลับนะคะ ให้มีโชคมีลาภปลดหนี้ปลดสินให้เรียบร้อยเด้อ
สาธุ เรียกปันยัง
วันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดไหม
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะยัง สงสัยเปิดอยู่นะคะ
นะครับ
แต่คนอยู่ตรงนั้นว่าจ่าเอ็มอยู่ตรงไหนเนาะ
เห็นจ่าเอ็มเดินไปทางนู้นนะครับที่มุงหลังคา
โอ้เดี๋ยวป้าใส่จะไปถามให้เด้อ
เดี๋ยวผมจะเดินไปทางนู้นนะครับ
เดินไปทางพุ้นก็
ผมจะเดินไปทางร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
จ้าก็ลุงก็ทำอยู่ตรงนั้นนะคะ ตีค้องน่ะผู้หญิงน่ะ ตีค้องให้เทวดารับรู้น่ะ ผู้หญิงตีด้านซ้าย ผู้ชายตีด้านขวานะคะ จ้านี่ แล้วก็ไปแตะว่าคนไหนเกิดวันอะไรก็ไปหาแตะนะคะ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ บริวารนี่นะนาคนี่นะ มันมีวันจันทร์ถึง นู่นแหละ จันทร์ถึงอาทิตย์ เขาก็ปลูกนั้นอยู่นะคะ จ่าเอ็ม ไปกระซิบท้ายบ้านหน่อย
เจ๊อ้วนนิดหน่อย FC ใจดีจังค่ะหัวใจสามดวง
ก็สวัสดีค่ะ
นะคะคุณกัญญา
ก็
แม่บุญถิงขาย ดีเลยนะ
อะไรเนาะนี่
คะจ้า
ไม่มืดตื้อ
ก็
แท้
พัก
นะคะ ก็สวัสดีค่ะมาถึงร้านแล้วนะคะ
พักดีสีดำนะคะหัวใจสาม
ก็ไปหา FC มานะคะ
แล้วนะคะ
FC เขามาไหว้ปู่นะคะวันนี้เนาะ
ใจสามดวงนะคะและ
ก็
ขาดสีหัวใจสามดวงบวกคุณจัญญาเสือเสือเสียง
มาถึงร้านแล้ว พาเขาไหว้ปู่นะคะ
ข้าวเหนียว
ก็ นะคะ
นิ่มแจ๋วเลยเลยนะคะ
มันร้อนร้อน
สวัสดีค่ะ
โอ้
ภาษาอังกฤษหัวใจสามดวงนะคะ
เดี๋ยวจะไปตัดอันนี้ก่อน
ทางที่
ไปตัดผ้าอีกก่อนนะคะ
ค่ะสุวรรณภูมินะคะตาม กดให้ทุกคลิปค่ะนะคะ แม่คำใสจ้าสู้นะคะเลิฟสู้ค่ะ นะคะ ลด ยอดเงิน ขายดีมากเลยนะคะ นี้เนาะ ถ้าไม่มี ป้าแตน ก็หลังจากที่ลงก็ลุงพลป้าแตนมาก็ได้ขายดีแล้วก็สาธุนะคะบุญหนุนนำเนาะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะดีใจมากเลยนะคะ ขายได้คำหนึ่งได้3,000เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ว่าดี คำสีลีนะคะ คำสิรินะคะ หัวใจสามดวงบวกบินทัน มาดูนะคะ หัวใจสามดวงบวกยอ แอลนะคะ หัวใจสามดวงบวก ยอนสุนทรนะคะ สวัสดีจ้าแม่คำใส ก็มีหัวใจมียกมือไหว้แล้วก็มีหัวใจสีดวงนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ภาษาอังกฤษหัวใจสีชมพูรัดด้วย โบสีเหลืองนะคะ อ้วนนิด เจ๊อ้วนนิดหน่อยค่ะอุ้ยดีใจจนสั่นนะคะ ก็สู้ๆเด้อแม่ ดูคลิป พ่อฟื้นด้วยค่ะ แม่คำใส แม่คำใสด้วยค่ะอุ้ยขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูคลิปให้สวทั้งสองนะคะเจ๊อ้วนนิดหน่อยหัวใจสามดวงบวกนะคะวารารัก ว่ารัก วรักร นะสลิกุลนะคะหัวใจสามดวงบวกบวกค่ะ อรุณทิพย์ จัน นะคะจันราสา ใจสองดวงบวกบวกนะคะวรากร คงคาคมหัวใจบวกบวกนะคะ สวัสดีค่ะภาษาอังกฤษนะคะ ก็สวัสดียินดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ FC ที่ ใจดีทุกคนที่มาช่องป้าคำใสก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะฝากดูคลิปย้อนหลังด้วย ขอบพระคุณมากๆนะคะ ยกมือขึ้นสาธุขอให้ ท่านอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ182ท่านนะคะ ทุกคอมเมนต์และทุกไลค์ป้าคำใสขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้รวยเงินรวยทองนะคะ สาธุสาธุเนาะ ก็ขอให้ครอบครัวของคุณอยู่ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักด้วยเถิดตลอดปลอดภัยนะคะ เห็น สำราญไทยนะคะหัวใจบวกนะคะ เกตุสุ ดานะคะภูเดชดีนะคะ ก็สวัสดีค่ะป้าคำสายสวัสดีค่ะหัวใจสามดวงนะคะสองดวงนะคะ สีแดงนะคะสุขีดนะคะ บริพัตร นะคะหัวใจสามดวง นะคะ หัวใจสองดวงคอมเมนต์ข้าง ทางนะคะขอบคุณนะคะคุณสุจิตโบริพัตร โกศลเกตุดา นำฝากด้วยนะคะเอสหัวใจสาม เก สุดา ดีนะคะชมโฆษณาก่อนค่ะขอบคุณนะคะที่ดูโฆษณาให้นะคะที่ไม่ข้ามโฆษณา สวัสดีภาษาอังกฤษนะคะหัวใจบวกสวัสดีภาษา หัวใจบวกบวกเกตุสุดาภูเดช ภูเดชดีนะคะหัวใจสามดวงค่ะ คุณศรีโส กิติโยน ดีใจด้วยนะคะแม่คำใสจะโอ้ยดีใจมากเลยนะคะ ก็ทิพ พานะคะ คุณสุ ภูบานชื่น ใจสามดวงบวกบวกนะคะ กำลังใจ จ้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะภาษาอังกฤษนะคะ ป้าดีใจเพราะอะไรคะ อุ้ยได้ขายของนะคะ ก็ขายครั้งหนึ่ง3,000 บาทนะคะ แต่ว่า 2,950 บาทแต่เขาให้ 3,000 นะคะก็ขอบคุณมากๆผู้ใหญ่ใจดีที่มาอุดหนุนป้าคำใสนะคะ สัญลักษณ์นะคะ 10 สี 10 สีบอกจะถูกบวกกำไร ไฟนะคะ มีดอกทานตะวันแล้วก็มีหัวใจอยู่ตรงกลาง นะคะ กับตันกินรำ
จะเอมาเลือกเอาแม่เสื้อนะลูก มันเสร็จเลย
นะคะ
เพราะว่าเสื้อมันมาเยอะอยู่
ยายไหมเมืองแพร่ยายคำใส
ร้อนมาก โอ้ย เอาเลือกเอาเลยเลือกเอาเลย โอ้ย
ของผู้ชายโซนไหน
โซนนี้ค่ะมาใหม่แล้ว แล้วก็โซนนี้ค่ะ นี่ อยากได้แบบไหนอยากได้ผ้าขาวม้าหรืออยากได้ผ้าคาม เลือกได้ กางเกงอาจจะมีแบบกางเกงนอน
ป้าขอขอบคุณเขากัน
จ้า ถูกต้อง
ที่พักที่อะไรนะคะ
โอ้โห13 นาทีแล้ว ก็ขอลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ